สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งถ่ายให้เบิ่งหิมะจ้ะ หิมะตกอย่างคักเลยเด้อจ้ะ ตกสุดๆเลยมื้อนี้ มื้อนี้ตกเบิดมื้อเลยจ้ะ ตกบ่หยุดบ่หย่อนเลย สงสัยหิมะถล่ม ท้องฟ้าถล่มแล้วจ้ะ เบิ่งกองหิมะ หลายแฮง เกือบครึ่งบ้าน เว้าบ่แม่นอันนี้ บ่แม่นมุสา ตกหลายอีหลีจ้ะ เบิ่งเด้อ หลายคัก พุ้นน่ะ เพิ่น หนาวก็หนาวเด้อจ้ะ หนาวแฮงแฮงเด้อจ้ะ หนาว อากาศหนาว แต่ก็อยากย่างออกมาเบิ่งหิมะจ้ะ เพราะว่าหิมะมันหลายแฮงจ้า หลายอีหลีหลอ ตกทั้งคืน ตกมื้อคืนนี่ เนี่ย คืนนี่ก็ อันนี้ตกอีกนี่ อันนี้รถดันหิมะเด้อจ้านี่ รถดันหิมะนำทางนะจ้ะ มีฮอดรถม้าเด้อจ้า รถม้าก็มีจ้า นั่นเด้ มีรถม้าขี่ ย่างไปเบิ่ง ย่าง พาย่างชมบรรยากาศหิมะจ้า ชมไปเรื่อยๆเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศหิมะตก เพราะบ้านเฮามันบ่มี บ้านเฮามีแต่พุ้นแหละ เชียงใหม่เชียงรายจ้ะ แล้วกับอยู่ในสตูที่เขาทำอยู่ในห้องทำหิมะจำลองจ้ะ แต่อันนี้ของแท้เด้อจ้า เบิ่งเลยนี่จ้ะ ตกแบบบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาเลยจ้ะ ตกตั้งแต่กลางคืนจนฮอดคืนวันนี้ เบิ่งเลยจ้ะ จริงๆเลยจ้ะ เบิ่ง หนาว ก็สิถึงเวลาก็สิย่าง พาย่างเบิ่งย่างชมแล้วก็สิเข้าบ้าน เพราะว่าอากาศมันบ่ไหวละ มันหนาว เบิ่งรถ รถก็เต็ม น่าสงสารรถ รถก็บ่ได้จอดในร่มในเงา จอดตากแดดตากฝน บ่แม่นจอดตากหิมะ คนเฮาก็เนาะ หนาวเด้ ขนาดคนเฮาก็ยังหนาว รถมันก็หนาวคือกันจ้ะ ส่วนมากบ่ได้ทำที่จอดรถไว้นะจ้า สวัสดีจ้า